กลางนะ
โอ้ลงครัวกลางอีกแล้ว
FC ของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อน่ะ
จ้า
แล้วก็ FC อีกหลายช่องเพิ่น
จ้า
ให้ทางเฮียบอยมาส่ง
จ้า
เฮียบอยแบบว่า
มากับเสี่ยบอยใช่ไหมคะ
ครับผม
เสี่ยบอยมาส่ง
เสี่ยบอยมาส่งอ๋อ
เพิ่นสั่งผ่านทางนั้นนะ
จ้าจ้า
ป่านนี้ผมบัตรตู้เย็นมันเป็นตู้เย็นแบบใหม่นะ
ค่ะ
ผมมันกลัวเก็บไม่เป็นนะ
อืม
ก็เลยพยายามมาให้ผู้รับผิดชอบผู้ใดรับผิดชอบเอาแม่ถิน
เนาะให้แม่ถินรับผิดชอบอ่ะนี่นะคะแม่บุญทินนะคะ
กกอก ก็ ให้แม่รับครับพี่น้อง
แม่บุญทินรับผิดชอบอ่ะ
ก็ให้โอ้อันนี้บึ่งไปบึ่งมานี่จะใครลูกรักบี้เลย
จ้า
เนาะ
จ้า
เป็นโคลอแคเลียอยู่
เป็นคลอ
อันนี้ก็มีจักไม่ยังเนี่ยบึ่งบึ่งนู่นแม่บุญ
ไส้กรอกแล้วก็ไก่น่องไก่
อันนี้เนี่ยเนื้อหมูนี่
โอ้
เนื้อหมูอย่างดีเลยนี่
ใช่
นะครับเพิ่นก็
โลหน้าหมูอะ
จักผมก็ไม่ได้
น่าจะประมาณ2 โลหรือรอม
นักตืบเนี่ย
2 หรือ 3
ถือไว้นานๆเด้อจะได้ชั่งกิโลว่าประมาณไหน
ค่ะ
ก็คือ
สมมุติว่าช่างผักหวานตอนนี้นะ
ก็ต้องเป็น FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
จ้า
ฝากมาผ่านทางเฮียบอยแล้วเอามาส่งให้ลุงพันธุ์
ค่ะ
แล้วบอกว่าอันนี้เอาไปให้ครัวกลาง
ค่ะ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งมีประมาณนึงเพิ่นบอกว่าเอาไว้ให้กับทีมช่างที่สร้างบ้านให้ลุงพันธุ์อาจจะเป็นพี่น้องเฮาใครไปก็กินด้วยกันนั่นแหละ
จ้า
ค่ะ
ก็เก็บไว้ประมาณนั้น
แต่ถ้าไม่ใช่พี่น้องก็กินไม่ได้
ก็กินได้ด้วยกันทุกคน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น ทีนี้ ผมก็จะได้ยกอันเครื่องซักผ้ามายกอัน
ตู้เย็น
ตู้เย็นอันนี้
เครื่องซักผ้าย
กตู้เย็นนี้ไปไว้พอได้แช่นะ
อืมค่ะ
ไทยบ้านนอกเนาะอันนี้เรามีของ
อันนี้เรามีอันตู้เย็นแล้วก็เอานี้ไปไว้แช่ผมว่า
ค่ะ
มันเป็นแบบสองประตูเนาะสองหน้าต่างนะยังกลัวเมื่อจะไม่รู้จะแช่ตรงไหน
จ้ะ
เอาไว้ใต้ช่องฟิตก็ได้หมูอะจะได้
ก็เลยมอบให้ทางแม่บุญถินเป็นผู้รับผิดชอบ
แม่ทินรับผิดชอบนะคะ
ครับผม
ครัวกลางนะคะใครๆมาก็ได้กิน
แมน
ค่ะ
ทุกคนนะคะหิวเมื่อไหร่ก็ทำกับ
ครับ
อ๋อหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
กราบขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ใจดีเด้อนะครับ
หิวเมื่อไหร่ใครก็ไป
ให้เพิ่นมีสุขภาพที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปครับผม
ทำทาน ได้
ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น
เซเว่นกลางทุ่งนา
เป็นแม่ครัวที่ครัวกลางก็ได้รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้
ค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบสิ่งนี้มาเนาะ
น้องนก
ได้กินกันทุกคนนะคะ
ครับผมขอบพระคุณนะครับผม
ไว้ที่ครัวกลางนะคะเพราะว่าตอนนี้เนาะ
กลางนะคะ
ก็เลยเที่ยงแล้ว
ครับผม
ไว้ตอนเย็น
ก็คงจะได้เป็นอาหารเย็นนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อาหารร้อนไม่ได้เนาะ
อาหารเย็น
จ้า
ร้อนไม่ได้
ขออนุญาตนั่งก่อนมันร้อนแล้ว
โอ้หมดแรงแล้วเหรอคะ
นี่ก็จะเอาไปไว้ที่ครัวกลางแล้วเนาะเพราะว่าได้รับ
ก็เหนื่อย
เรียบร้อยแล้ว
จากการทำบ้านด้วยนะคะ FC ทำบ้านตลอดนะคะ
มอบให้มาทางลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อก็เลยแบ่งมาไว้ที่ครัวกลาง
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเหรอคะลุงพันธุ์ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเหรอคะ
โอ้ผมกินแล้ว ผมเรียบร้อยแล้วพอดีผมเห็นแม่บุญทินยกนาน ผมก็เลยเหนื่อยก็เลยนั่ง
ลุงพันธุ์มาปิด
ก็พอยกได้อยู่เนาะเพราะว่า
ประมาณนั้นเด้อเอ้ยเก็บไว้ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเนื้อฝากอันนี้มา แล้วก็ฝากไว้ที่ครัวกลางชุดหนึ่งแล้วก็ของลุงพันธุ์ อีกชุดหนึ่งเอาไว้ให้ทางทีมช่างทีมยังกินนะ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นก็เลยแยกกันทีนี้ ก็เลยเพิ่นเป็นแม่บ้านอยู่ครัวกลางก็ให้เพิ่นได้เป็นผู้เก็บผู้ดูแล
ค่ะ
ผู้รับผิดชอบไป
จ้า
ประมาณนั้น
จ้า
ครับก็ต้องขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับ
ค่ะ
จะพูดเสียงหวานๆ
ใจดีนะครับที่
ให้
มอบ
เดี๋ยวผู้เสียง
เสียบอยนะคะก็เป็นสะพานบุญ
เนื้อ
ให้ไทยบ้านนอก
แล้วก็ฮอทดอกแล้วก็
มีฮอทดอกมีไก่
อะไรไก่ด้วยนะ
นะคะ ค่ะ
ปลาไทยบ้าน
นะคะก็แม่
สั่งมาจาก
รับแทนแล้วนะคะ
เสียบอย ต้องขอขอบ
ครัวกลาง
คุณนะครับที่
นาและ
แม่ทินก็ต้องนำไปแช่แล้ว
ใช่ได้เอาไปแล้วนะคะ
มาส่งนะแล้วก็ขอบคุณ
เราจะเรียกครัวกลาง
ผ่านทางลุงไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะที่
ครัวครัวกลาง
นำมามอบให้นะครับ
หน้าลุงพลก็ได้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้และต่อก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ TC Channel นะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ในเครือของมนโอม
ใช้ยังไม่ค่อยถนัด
ไม่ว่าจะเป็น
เพราะว่ามันเป็นคนที่เนาะ
ทีพี กินทีพี
ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อน
นะครับเครื่ององค์
ก็ดีใจที่ได้
สนใจก็สามารถ
น้องลูกกี้ก็ลุ้นให้พี่เฟื่องเอาเหมือนกัน
ใช่นุกก็รู้
แต่พี่เฟื่องก็ยังไม่พร้อม
ไปที่ครัวกลางก่อนเด้อ
ใช่
เดี๋ยวแม่ทินเอามาเบิ่งก่อนมาบ่ทันได้เข้ามาเข้ากล้องเจ้านี่มายืนข้างหน้าแม่ทิน นี่มายืนน้ำหมาก่อนสิซุ่มให้เจ้ายับไปหาหมาหาหมา
ราคาถูกลงเนาะน้องนุกเนาะ
หาหมาเออ
ไปถามอะไรใช่ไหม
เอาแม่บุญถินขอบคุณเร็วขอบคุณ
มีเครื่องในใจหรือยัง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มีอยู่แหละเครื่องไปดูกับแม่บุญทินเมื่อวานนี้นะคะ แต่ก็ไปเจอแล้วก็
ค่ะ
ยังขอตัดสินใจก่อนเนาะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามัน
ค่ะ
มีไก่นะคะ
การที่เราจะซื้อเราก็ต้องดูแล้วมันคุ้ม
ค่ะ
หนักอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ แม่บุญถินกกอกนะคะ ชื่อช่องเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่บุญถินกกอกนะคะ
เนาะ
อย่าลืมติดตามแม่บุญถินกกอกเด้อค่ะ แม่ครัวครัวกลาง
น้องลูกกี้ก็มา
ที่นาลุงนะคะ ตอนนี้ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ตอนเย็นก็จะทำให้กินแล้ว
อื
เราถือจนกล้ามแล้ว
ค่ะประมาณกี่กิโลแม่บุญถินช่างแล้ว เท่ากันกับผักหวานไหม
FC มาจากทางไหนนะ
ก็มายืนด้วยนะคะ
หนักกว่าผักหวานประมาณกระสอบหนึงเหรอ
โอ้นี่ต้องประมาณ
มีบุญ
2-3 โลนั่นแหละมันหนักจริงๆเลย
หนักกว่า
ยืนอยู่ใกล้แม่ทินนะคะมีบุญ
โลหรือโลครึ่ง
แม่บุญถินจะช่างผักหวานแม่นมากเลยนะคะ
โอ้
ตอนนี้
มีบุญก็
แต่ละวันก็นึกถึงแต่ผักหวานนะคะ แต่ละวัน
เงยขึ้นเงยลง
หนูนาก็เลยแกล้งให้ถือหมูกับไส้กรอกลองชั่งเหมือนผักหวานดูนะคะ
น้องวิ่งมาที่นี่
หนักกว่าผักหวาน1 กิโล
มาช่วงแรกๆ
เอ้ยหนักกว่าผักหวาน1กระสอบ
ถาม FC ที่ FC มาจากไหน
ตอนนี้น้องก็มีน้องแล้วนะคะน้องเป็นลูก
ไปที่ครัวกลางแล้วนะคะเนาะ
ค่ะไปเก็บ
ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ
นี่นะคะเนาะ
คือแบบว่า ผู้นำพาทำงานไงคือลุง
หันมาถ่ายในแบบนะครับ
สองคนนี่แหละ
สัก2-3 นาทีนะครับผม
ลุงจะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่ว่าจะสั่งงานมาแล้วก็จะมาบอกพวกเราบรรดาสวทั้งหลายนะคะ FC
ก็ไม่มีอะไรก็ งานก็ช่วงนี้ก็เราจะเริ่มเยอะๆหน่อยก็จะ เป็นงานสวนของผู้หญิง
อือฮึ
สวนดินตรงที่ป้าเราจะทำ
งานสวนของผู้หญิง
รอแบบออกมาว่าจะเป็นในทางไหน แล้วก็ผู้หญิงก็อาจจะปรับแต่งสวนของป้า
จ้ะ
แค่นั้นเองเพราะว่าผู้หญิงจะเอาลงงานสวนทั้งหมด
อืม
ผู้ชายก็ลงไปทำในจุดนู้น
เย็นนี้ซ้อมเพลงด้วย
เดี๋ยวเย็นนี้สนุกเดี๋ยวเย็นนี้จะขึ้นวิเคราะห์แบบ
อีกแล้ว
เต็มรูปแบบเกี่ยวกับโคกหนองนา
อีกแล้วอันนี้
ไม่ได้ปะทะ
จะฝากบอก FC ว่าอย่าพลาดใช่ไหมวันนี้อย่าพลาด
ใช่
ช่องไหนช่องไหน
ช่อง
ฝากไว้
ภูผากับชัยชัย
เวลาประมาณ
ประมาณ1 ทุ่ม
คืนนี้
โดยประมาณนะ
โดยประมาณ
ถ้าลุงกลับไปก็ขึ้นลุงถ้าลุงไม่กลับก็3 ทุ่มนู่นแหละ
ก็ดูงานก่อน
เดี๋ยวดูสถานการณ์ข้างหน้าก่อน
แต่ว่าจะพยายามไม่ขึ้นดึกนะ FC จะได้
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลมีประโยชน์ต่อลุงกับป้าด้วย
เอาแล้วนะคะ FC
โดยเฉพาะลุง
นะคะ
มีประโยชน์ต่อโคกหนองนาอย่างมาก
ถ้า คลิปนี้ลงไป FC เตรียมเลยนะคะวันนี้
ข้อมูลสดๆร้อน
ค่ะ
เลย
ฝากไว้กำลังใจก็ไปดูแอดชัยวิเคราะห์นะคะ FC ว่า
คืนนี้
มีคนบอกผมอยู่อย่าพูดเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่โคกหนองนา
เออ
มีคนพูดแบบนั้นด้วยเหรอ
มี
ค่ะ
ผมก็อยู่อย่างนี้ทุกวันก็ไม่เห็นยังไม่เห็นไปไหนอยู่เนี่ย
อืม
ก็เห็นอยู่อย่างนี้ทุกวัน
อืม เป็นกำลังใจนะคะ
ปากแปะแป๊บแป๊บแป๊บ
ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ยังอยู่กับลุงพลป้าแตนเนาะเป็น
คือผมขึ้นวิเคราะห์เป็นเนื้อหา
อะไรที่ดีๆนะคะ น้องภูผาชัยชาแนล
ว่าต่อโคกหนองนา
ภูผาชัยชาแนลเด้อค่ะ
FC เขาไม่ทราบ
ขอบพระคุณค่ะที่รับชมในช่องแม่นมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็แม่บุญถินกกอกค่ะ
ข้อมูลจากภายในเขาส่งมา
กดติดตามแม่บุญถินกกอกกับแม่นมเปรี้ยวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
องค์ปู่ปริ
กดไลค์กดแชร์คือเก่าเลยจ้า
องค์ปู่ปริจิต
เจอกันใหม่นะคะ
ควบคุมหน้างานตลอด